เดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีเรื่องราวดีๆนะครับจากอาจารย์สงคราม โพธิ์วิไลมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
อาจารย์คะ เราจะประหยัดพลังงานของกล้อง และยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ได้ยังไงคะ
เวลาเราไปถ่ายภาพในหลายที่หลายแห่ง ปัญหาที่เราเจอกันมากที่สุดก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ ผมก็อยากจะบอกท่านนักถ่ายภาพนะครับว่าการที่เรามีแบตเตอรี่สักก้อนหนึ่งพอเพียงพอไหมที่เราจะไปถ่ายภาพหลายๆแห่งเช่นงานรับปริญญาต้องถ่ายทั้งวันไปเที่ยวในป่า 3-4 วันไม่มีที่ชาร์จแบตเตอรี่จะทำยังไงนะครับนี่ปัญหาที่หนึ่งนะครับ ก็อยากจะบอกว่าเรื่องของแบตเตอรี่เป็นเรื่องราวหลายๆเรื่องที่เราต้องรู้เพราะนั้นถ้าเรารู้ว่าไปหลายวันต้องชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มไว้ ให้อึดไว้แล้วเลือกแบตเตอรี่ที่มันมีความอึดนะครับพอสมควรนะครับ แต่นั่นเราก็ต้องดูแลรักษาแบตเตอรี่ของเราด้วยนะครับ แบตเตอรี่หลายชนิดเนี่ยนะครับ มันสามารถ ทำอะไรได้หลายๆอย่างเอายกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าแบตเตอรี่ยุคเก่าท่านซื้อมาจากร้านเสร็จท่านต้องชาร์จให้ได้12ชั่วโมง24ชั่วโมงคือต้องชาร์จให้เต็มเลย นะครับชาร์จให้เต็มที่เลยแต่บางก้อนเขาจะแนะนำว่าให้ชาร์จซ้ำ2ครั้งเพื่อเกิดความเต็มนะครับ แบตเตอรี่บางก้อนนั้นต้องใช้ให้หมดก่อนถึงจะชาร์จซ้ำได้นะครับนะแต่ถ้าถามว่าเราชาร์จไฟไว้ 100% เราใช้ไป 70 ชาร์จต่อได้ไหมความจริงก็น่าจะได้ครับ 70-80% นี่น่าจะได้แต่ถ้าถามว่าเราชาร์จ 100% ใช้หมด 100% ไปชาร์จใหม่ดีไหมเขาว่าอันนี้ดีมากๆนะครับคราวนี้เมื่อเรามีแบตเตอรี่หลายก้อนเราก็ต้องใช้วนไปครับสมมุติเราเข้าป่าไป3วันใช้วันละ1ก้อนก็ควรมีแบตเตอรี่ไป3ก้อนก้อนนี้หมด นะครับ1วันมันยังไม่หมดนะครับชาร์จ100อาจจะใช้ไปแค่80เราก็รุ่งขึ้นก็เปลี่ยนซะแล้วก็เอาก้อนใหม่ใส่อย่างนั้นก็จะดีกว่าเพราะว่าท่านเกิด ท่านไปถ่ายภาพแล้วมันเกิดหมดกลางทางแบตเตอรี่ก็ไม่ได้เอาไปปัญหาก็จะมีตามมาด้วยวิธีใช้แบตเตอรี่ที่ให้คุ้มค่าและประหยัดก็คือว่า ใช้ให้หมดแล้วชาร์จ และเมื่อจะเก็บแบตเตอรี่นะครับก็ควรจะชาร์จก่อนให้เต็มแล้วค่อยเก็บครับไม่ใช่ใช้มีอยู่100ใช้ไป90แล้วก็บอกว่าฉันไม่ใช้กล้องแล้วก็ถอดแบตเตอรี่ทิ้งไว้เลยเขาเรียกเซลล์มันจะตายมันอาจจะมีปัญหาที่ทำให้มาชาร์จแล้วไม่เข้าก็ได้ถ้าเกิดท่านลืมสมมุติท่านลืมนะชาร์จปุ๊บมันเต็มนะลองชาร์จใหม่สักครั้งหนึ่งสิครับว่าเป็นอะไรแต่ท่านก็ต้องอ่าน specification ของแบตเตอรี่ให้ดีนะว่าเขากำหนดไว้ว่าอย่างไร ถ้าหากว่าท่านไม่ทำตามที่เขากำหนดไว้ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นได้
เรากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับถึงการถ่ายภาพแบบมีชีวิตหรือแนว dramatic นะครับกับน้ำไม้นะครับซึ่งได้แง่